สวัสดีจ้าจอยพารวย Channel จ้า สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านจ้าสวัสดี FC หวยลาวหวยฮานอยพี่ๆรัฐบาลไทยทุกๆคนทุกๆท่านจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ามื้อนี้จอยกามีแนวทางฮานอยสูตรแยก3นอยวันที่27เดือน11 2564มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมก็เดี๋ยวมาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะจ้ะเนาะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้าแนวทางอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าปะปนกันไปจ้าชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นหน่วยวันที่26หน่วยพิเศษจอยเข้าเด่น4วิ่งรูด4จ้าพี่น้องจ้าพ้นออกหน่วยพิเศษ48นี่48มาตัวเก่าเนาะจ้ะเนาะจอยกระเจาะถึง49จ้า46 43 41จ้าสำหรับสายหลุดสายวิ่งของเฮาเขาตรงๆเนาะจ้ะเนาะหน่วยพิเศษ48จ้า ส่วนหน่วยปกติจอยกับเขาเด่น6เนาะจ้ะเนาะ6กับมาตัวหน้าจ้ะส่วนหน่วย VIP กับมาใน6ตัวหน้าเนาะจ้ะเนาะวันที่27เดือน11 2564 ฮานอยสูตรแยก3นอยหน่วยพิเศษจอยจะให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่0 9จ้า91 92 96 98จ้า0ก็มี02 03 05 07จ้าคู่เด่นเนาะจ้าทำมาคู่เด่นก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะคู่เด่น09ปกติ6 5จ้าปกติได้เด่น6หาคือเก่าจ้า6ก็มี60 61 67 68 51 52 54 59คู่เด่น65จ้า VIP 3 2จ้า VIP เด่น3 2วิ่งรูดเนาะจ้า3ก็มี31 33 34 38 20 24 29 26จ้า คู่เด่น32จ้า มาเบิกตัวเน้นจ้า 26 54 98เลือกตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะแนวทางก็อาจจะมีเขามีรุดจ้าพี่น้องจ้าปะปนกันไปเนาะจ้า ชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทาง เท่านั้นขอให้พี่ FC ทุกคนทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนจ้า มีโชคมีชัยกันทุกคนเนาะจ้าเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า